สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเองโดยตรงค่ะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงผ่านมาได้สองปีค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าเราไปเที่ยวทะเลบนเกาะแห่งหนึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพ สองคนกับน้องสาว เราไปพักที่นั่นแค่สองวันหนึ่งคืน จองห้องเรียบร้อย วันเดินทางไปถึงที่นั่นก็จะมีรถมารอรับ ถึงเวลาก็เช็คอินพอดี เก็บข้าวของเข้าห้องทางรีสอร์ท มีมอไซค์ให้ขับฟรีรอบเกาะ น้ำมันเต็มถัง วันแรกมีความสุข แฮปปี้มาก อากาศดี ทะเลสวยอาหารอร่อย เราก็ถ่ายรูปกันยาวๆถึงค่ำ ก็ขับรถกลับห้องพัก ในคืนแรกก็พักปกติ กินอิ่มนอนหลับปกติ เช้าวันที่สองตื่นขึ้นมารู้สึกยังอยากอยู่ต่ออีกหนึ่งวัน แต่ทำไงดีล่ะ ห้องพักจองมาแค่คืนเดียว แล้วร่างกายก็งอแงอยากพักต่อ ฝนก็ตกปรอยๆ เพราะพายุเข้าพอดีบนเกาะ ทำให้เราต้องตัดสินใจอยู่ต่ออีกหนึ่งคืน เลยบอกน้องว่าเราลองขับรถไปหาบ้านพักใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศห้องพักกัน เรากินอาหารที่รีสอร์ทจัดเตรียมไว้ให้ พออิ่มก่อนเช็คเอาท์ เราก็พากันขับรถหาบ้านใหม่ ขับไปเล่นเรื่อยๆ ก็ไปสะดุดใจกับบ้านหลังใหม่ มีบางอย่างดึงดูดเราสองคนเข้าไปถาม ข้างหน้าบ้านติดป้ายพร้อมราคาและอาหารเช้า ราคาโอเคเลย มีเบอร์ติดต่อ เราเลยให้น้องโทรถามติดต่อไม่มีคนรับสาย เราบอกน้องว่าไม่เป็นไร ไปขับรถเล่นต่อ เผื่อจะเจอบ้านหลังอื่น แต่แล้วก็ต้องวนรถกลับมาบ้านหลังเดิม เมื่อกี้ที่ติดต่อไม่มีใครรับสายแบบงงๆ พอจอดรถหน้าบ้าน เราก็เลยให้น้องลองโทรใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เป็นผู้หญิงรับสาย น้องถามว่ามีห้องว่างไหมคะ เขาตอบกลับมาว่ามีว่างหนึ่งหลัง ตรงกลางค่ะ ที่นี่จะเป็นบ้านหลังเล็กๆเรียงกัน อยู่ประมาณห้าหลัง เรากับน้องก็ตกลงพัก พร้อมกับไปเก็บข้าวของเช็คเอาท์ออกจากห้องเดิม แล้วเราก็ขนสัมภาระมาที่พักใหม่ เจ้าของมาต้อนรับเป็นผู้ชายมีอายุ ยื่นคีย์การ์ดกุญแจมอไซค์ให้ แล้วบอกว่าตามสบายนะครับ พักผ่อนให้มีความสุข เราสองคนก็ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็พากันเอาสัมภาระไปเก็บเข้าห้อง น้องกำลังจะเปิดประตูห้องเข้าไป เราเหลือบมองไปเห็นเลขห้องหนึ่งสาม ก็สะกิดแขนน้องใช้สายตามองบน เรามองหน้ากัน เราส่ายหัวให้น้องไม่ต้องพูดอะไร เลขห้องสวยดี เปิดห้องมีกลิ่นเหม็นอับ ห้องดูปกติแต่สิ่งของในห้องดูเป็นรุ่นเก่าๆ อย่างเช่นทีวีหน้าจอเครื่องเล็กๆ หนาๆ วางโต๊ะไม้เก่าๆ เตียงนอนสำหรับสองคน ปูผ้าไว้อย่างดี โซฟาหนึ่งตัว โต๊ะเครื่องแป้งคืออันนี้หลอนของจริง คือแบบเป็นไม้เก่าๆ ซีดๆ เก้าอี้ไม้วางไว้หนึ่งตัว ถ้าลากเก้าอี้ออกมาหวีผมตอนกลางคืน คือหลอนใช่เลย ส่วนห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำไหลแรง สำรวจห้องกันเสร็จเรียบร้อย เราก็ให้น้องเอาน้ำหอมมาดับกลิ่นฉีดไว้ให้ทั่วห้อง เพราะว่าห้องมันอับเหม็นมาก เราก็เลยเปิดหน้าต่างดู เราบอกน้องว่า สงสัยเป็นท่อน้ำแน่เลย กลิ่นมันเลยเข้ามาถึงห้องมั้ง น้องใช้น้ำหอมฉีดไว้แล้วพากันออกไปขับรถเล่นถ่ายรูปกันยาวๆ พอเริ่มค่ำๆ ก็ชวนกันไปซื้ออาหารทะเลไปกินที่ห้อง พอแวะซื้อของกินเรียบร้อย ก็ขับรถมาที่ห้องพัก แต่คือห้องพักเงียบมาก เหมือนมีแค่เราสองคน เหมือนเหมาบ้านพักมาพักกันแค่สองคน หลังอื่นปิดไฟมืดสนิท แต่เวลานั้นไม่ได้คิดสนใจอะไร คิดว่าอาจจะยังคงเที่ยวเล่นกันอยู่ เปิดห้องเข้าไปก็พูดกับน้องว่ากลิ่นมันก็ยังไม่หายเนอะ แต่กลิ่นน้ำหอมจางหายไปหมดแล้ว พร้อมกับหัวเราะกันสองคนพี่น้อง เราให้น้องไปอาบน้ำ ส่วนเราก็เตรียมอาหารที่ซื้อมาไว้รอ เปิดทีวีไม่มีรายการอะไรเลย แต่ก็เปิดให้มีเสียงไว้ เปิดแอร์เสียงเครื่องแอร์ก็ดังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ พอน้องอาบน้ำเสร็จเราก็ไปอาบน้ำต่อ น้ำในห้องน้ำไหลแรง แต่ไม่ได้เปิดน้ำอุ่น แต่เปิดประตูห้องน้ำออกมาต้องตกใจกับโต๊ะเครื่องแป้งไม้เก่าๆ มันตรงประตูห้องน้ำเลย ก็อดคิดไม่ได้กับเรื่องหลอนๆ ไม่ได้ลบหลู่นะ แต่แค่คิดในใจคนเดียว น้องนั่งรอกินข้าวบนที่นอน พร้อมไดร์ผมรอ พอเรากินข้าวเสร็จ ก็เปิดม่านดูว่ามีใครมาพักหรือยัง สรุป ประตูรั้วปิด ไม่มีใครเลย มีแค่เราเพียงสองคนพี่น้อง ก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า จะปิดกันหมาเข้ามารบกวนในบ้านหรือเปล่า ส่วนคนพักก็ยังคงเที่ยวร้านเหล้าริมหาดหรือกำลังกินหมูกระทะฟินๆอยู่ คิดในใจ มือก็ปิดม่าน เดินขึ้นเตียงนอน เล่นโทรศัพท์ เปิดรูปดูที่ถ่ายไว้ในวันนี้ในมือถือ เราก็เอะใจทำไมเตียงมีแต่เม็ดทราย พร้อมกับถามน้องว่า ทรายเต็มเลย ขึ้นเตียงก่อนจะอาบน้ำหรอ น้องบอกว่าเปล่านะ เข้าห้องมาก็ไปอาบน้ำเลย พี่ก็เห็นอยู่ เราก็เออ ใช่ แต่ทำไมเม็ดทรายเต็มเลย ยิ่งปลายเตียงก็เยอะ ก็เลยปัดผ้าแล้วก็สะบัดผ้าห่ม ก็คิดว่าช่างมันนอนดีกว่าดึกแล้ว เราจะเปิดทีวีเอาไว้ ปิดไฟห้อง เปิดไฟห้องน้ำไว้ น้องจะนอนฝั่งติดกำแพงห้องน้ำ ส่วนเราจะนอนฝั่งติดโซฟา แล้วที่ลืมไม่ได้คือถ้านอนที่อื่นไม่ใช่บ้านตัวเอง เราจะเอาเหรียญบาทวางบนหัวเตียงเพื่อขอซื้อที่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวดมนต์ไหว้พระ ขออาศัยไม่ได้มารบกวนนะคะ ขอมาพักผ่อน คืนนั้นนอนไม่รู้ตัวเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าทรายเยอะตรงปลายเท้า ปัดไม่หมดนะ นอนจนสว่าง น้องก็ปลุก เปิดประตูออกไปขับรถเล่นกัน พอเปิดประตูออกไปไม่มีคนเลยค่ะ เจ้าของบ้านเตรียมอาหารเช้าเป็นข้าวต้มปาท่องโก๋กาแฟไว้ให้ เขาถามเราสองคนว่าจะทานเลยไหมครับ จะเตรียมให้ ยกวางไว้ที่โต๊ะอาหารให้ครับ เราตอบกลับไปว่ายังค่ะ เดี๋ยวไปขับรถเล่นแล้วค่อยกลับมาทานนะคะ ไม่เกินเก้าโมงเช้า และเราก็ถามเจ้าของห้องว่าทำไมไม่มีคนมาพักเลยคะ เจ้าของบอกว่าคนยกเลิกพักครับ เนื่องจากพายุเข้าเมื่อวานทั้งวันเลย เลื่อนมาพักเป็นวันนี้แทนครับ น้องก็พาขับรถออกมาแล้วพูดติดตลกว่า หนูเหมาบ้านพักให้พี่นอนเลยนะเมื่อคืนเนี้ย เราพากันขับรถถ่ายรูปเสร็จ ก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัวกินอาหารเช้ารอเช็คเอาท์ เรากับน้องขอออกก่อนเวลา กลัวจะเจอพายุแล้วกลับเข้าฝั่งไม่ได้ ระหว่างจะออกมาเช็คดูข้าวของแล้วน้องก็พูดขึ้นว่า ปะกลับกัน ส่วนเรานั้นก็ก้าวเท้าออกจากห้องแล้ว น้องอยู่ในห้องกำลังจะเดินออกมา อยู่ๆทีวีรุ่นเก่าก็ติดขึ้นเอง น้องรีบวิ่งออกมากอด เราถามว่าทำไมทีวีเปิดขึ้นเอง เอาอะไรทับรีโมทหรือเปล่า น้องพูดเสียงสั่น จะบ้าเหรอ รีโมทอยู่หน้าทีวีจ้าสาว ดูรุ่นทีวีด้วย มันไม่ได้ติดอัตโนมัตินะ เราก็บอกน้องรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เข้าไปปิดมันเอง อาจจะเครื่องเก่าแล้วมันก็ค้างก็ได้ น้องมันส่ายหัวไม่เชื่อ เราก็เดินเข้าไปปิดเออว่ะ รีโมทมันปุ่มแข็งจะต้องกดแรง เรารีบปิด รีบเดินออกมาอย่างไว แล้วพูดกลับไปว่า มาแค่สองคนพี่น้องนะคะ คนอื่นไม่ต้องตามกลับไป เราไม่รู้จักกันแค่มาอาศัยอยู่เฉยๆ พอออกมาไกลจากห้องพัก น้องก็พูดว่าเห็นไหมมันมีเรื่องแปลกๆตั้งแต่วันแรกที่เราติดต่อหาเจ้าของและ แล้วก็ได้เลขห้องสิบสาม ห้องอื่นเต็มหมดทั้งก็ไม่มีใครมาพักเลยสักห้อง แล้วพี่รู้ไหมว่าหนูเจออะไรเมื่อคืน เราเลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่ากลับไปกรุงเทพก่อน พอมาถึงคอนโดเลยถามน้องว่าเออเมื่อคืนเจออะไรเล่ามาสิ น้องเล่าว่าน้องเห็นผู้หญิงเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวยาวยืนข้างพี่ตรงโซฟาดึกแล้ว แต่หนูยังไม่หลับเล่นโทรศัพท์ใต้ผ้าห่ม สายตาหนูเห็นเว็บที่ห่างตาเลยค่อยๆขยับมอง ผู้หญิงนั้นมันก้มหน้ามองพี่แบบจะชิด หน้ามันกับหน้าพี่จะติดกันอยู่แล้ว มันเดินวนอ้อมโต๊ะไปปลายเตียง แล้วมันก็วนกลับมาที่พี่ พอหนูเห็นแบบนั้นหนูก็รีบหลับตาคลุมผ้าห่มไม่กล้ามอง ไม่กล้าขยับตัวอีกเลย แล้วไม่รู้เผลอหลับไปตอนไหน รู้ตัวก็เช้าแล้วก็รีบปลุกพี่ออกมาจากห้อง ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วพี่รู้ไหมเม็ดทรายเต็มเท้าหนูเลย ทรายมาจากไหนก็ไม่รู้ทั้งที่เราก็ปัดสะบัดกันทั้งคืน หนูเลยไม่กล้าพูด อยากออกจากห้องนั้นกลัวพี่กลัว ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่องเล่าหลอนๆ ในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ